สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสรุปผลการเรียนของวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วิชาแรกที่เรียนไปวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์คุณครูทบทวน บทเรียน แล้วก็บอกข้อสอบที่จะออกสอบ ออกสอบภายใน เอิ่ม กลางภาคนะคะ ก็จะ ก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็ เวลาที่เหลือก็ให้ทำงานค้างได้นะคะ แล้วก็วิชาที่สอง ภาษาไทย วิชาภาษาไทยคุณครูตรวจงานเก่า ตรวจงานเดิม ตรวจงานค้างที่คนที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ให้นำไปส่งนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่เสร็จก็ให้นั่งทำต่อให้เสร็จนะคะ ส่วนคนที่เสร็จแล้วก็ให้วิชาที่สามนะคะ ของคุณครูจารุณีนะคะ คณิตศาสตร์ ครูก็ให้ ให้นั่งจดตามที่ครูบอกในกระดานนะคะ จดแนวข้อสอบนะคะ แล้วก็ครูก็อธิบาย แล้วก็จดตามให้จดตามนะคะ แล้วก็ครูก็สอนไปด้วย แล้วก็ให้จดตามไปด้วยนะคะ จดตามแนวข้อสอบนะคะ ที่ครูจะออกสอบนะคะ จดเนื้อหาทั้งหมดนะคะ แล้วก็วิชาที่สี่ วิชาญี่ปุ่นนะคะ วิชาญี่ปุ่น วันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่ได้ให้อะไรนะคะ เพราะว่างานส่งไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ครูก็เลยให้ทำงานค้างเหมือนกันนะคะ เพราะว่างานส่งไปแล้วนะคะ